สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเกาะกระแสแลข่าวกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ทางช่องเกาะกระแสแลข่าวของเราเนี่ยก็มีข่าวอัปเดตของคุณโก๊ะตี๋มาให้เพื่อนๆชมกัน เนื่องด้วยคุณโก๊ะตี๋เนี่ยปกติแล้วเขาจะเป็นพิธีกรเนาะในรายการครัวคุณต๋อย แต่จู่ๆเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณโก๊ะตี๋เนี่ยก็เกิดร้องไห้กลางรายการขึ้นมา ซึ่งทุกคนเนี่ยก็งงเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณโก๊ะตี๋กันแน่ แต่ก็มาถึงบางอ้อนะคะ เนื่องจากวันนั้นน่ะในรายการมีการอัดเทปนะคะที่มีเค้กโบราณนะคะ มานำเสนอกับท่านผู้ชมด้วย คุณโก๊ะตี๋นะเห็นเค้กโบราณแล้วถึงกับน้ำตาแตกเลยนะ พร้อมทั้งเล่าให้ทุกคนฟังว่าเมื่อตอนเด็กๆเนี่ยที่บ้านเนี่ยลำบากและก็ยากจนมากนะคะจำได้ว่าขนมเค้กโบราณแบบเนี้ยชิ้นละแค่บาทเดียวเท่านั้นนะคะ ซึ่งคุณโก๊ะตี๋เนี่ยก็ไม่มีตังค์จะซื้อหรอก แล้วก็อยากกินมากๆด้วย ทีเนี้ยคุณโก๊ะตี๋นะเห็นเพื่อนซื้อมานะ ก็เอานิ้วไปจิ้มเนาะด้วยความที่อยากกินแล้วก็ขอเพื่อนกิน ทีเนี้ยเพื่อนนะนอกจากจะไม่ได้ให้กินนะ และยังไปฟ้องแม่ด้วยนะคะ คุณโก๊ะตี๋ก็เลยโดนแม่ตีนะคะ แล้วคุณแม่เนี่ยก็พูดว่าถ้าเกิดไม่มีตังค์ซื้อกินเนี่ยก็ไม่ต้องกินนะคะ ไม่ต้องไปขอเขา เพราะเราไม่ใช่ขอทาน คุณโก๊ะตี๋ก็คงคิดถึงเรื่องในวันนั้นนะคะ แล้วก็บอกว่าพอเห็นเค้กชิ้นเนี้ยแล้วเนี่ยรู้สึกรักมันมากนะคะ ก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวความยากลำบากและน่าเอ็นดูของคุณโก๊ะตี๋ในวัยเด็กนะคะ ก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับท่านผู้ชมด้วยเช่นกันถึงความพยายามกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะ ยังไงแฟนคลับคุณโก๊ะตี๋ก็ซื้อเค้กโบราณไปฝากคุณโก๊ะตี๋บ้างนะคะ เพื่อนๆเองก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่ตกข่าวนะ